โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา live สดผ่าน Facebook ในส่วนของ Facebook ครับ ก็จะมีทั้งหมด 2 ส่วนก็คือในส่วนของที่เป็นแฟนเพจกับส่วนของเจ้าของเอง ใครชอบแบบไหน live สดแบบนั้นได้เลยครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เราก็ไปหน้าจอของเราเลย หน้าจอแบบนี้นะครับกำลังคิดอะไรอยู่ คิดว่าทำไงจะสอนรู้เรื่องนะครับ ก็ไปที่ผมเจอละนะครับ เขาจะถามว่าเราจะใช้แบบไหน ถ้าเราจะ live สดโดยไม่ผ่าน OBS นะครับ เราก็เลือกใช้กล้องปกติได้เลย ถ้าเราใช้ผ่าน OBS นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้ผ่าน OBS เหมือนกัน ผมก็จะใช้ Keystream ตอนนี้ Facebook มันถามว่าเราจะใช้กล้องไหม ก็ยอมรับเลยครับนะ ก็ผมจะใช้ Keystream ตัวนี้นะครับ โอเค ไม่ยากครับ ไม่ยากหลักการเหมือนกัน แต่ผมแนะนำว่าใช้ OBS ร่วมกับการ live สดก็จะดีนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็จะมี URL server นะครับก๊อปนะครับ copy ตรงนี้นะครับ หรือกดคัดลอกก็ได้ ตรงนี้นะครับ จากนั้นผมแนะนำว่าให้เราไปที่ OBS ตัวนี้ไปที่ Setting นะครับ Setting ไปที่ Stream ตรงนี้เลยครับ Stream ตอนนี้เราสามารถเลือกนะครับว่าเป็น Facebook Live นะครับ แล้วก็ Server เนี่ยมันจะมีค่าของมันอยู่แล้ว หรือ Custom ก็ได้ Custom นะครับ ในส่วนของ Server เอาที่ก๊อปมานะครับ เอาที่ก๊อปมา แล้วก็มันจะมีในส่วนของ Keystream คัดลอกครับ Keystream ใน Facebook นะครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นก๊อปใหม่ทุกครั้งในส่วนของ Facebook ครับ มันก็จะต้องทำแบบนี้เรื่อยๆ ส่วน YouTube ค่าเดิมนะครับ ค่าเดิมก็กดโอเคได้เลยครับ จากนั้นนะครับ มาหน้าจอเริ่มตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาหน้าจอนี้อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นผมกด Start Stream ครับ โอเค ตอนนี้นะครับ มันบอกว่ามันกำลังเชื่อมนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นหน้าจอของผมแล้วนะครับ ว่าเป็นแบบไหน ตอนนี้นะ มันยังไม่ฉายออกไปนะครับ ยังไม่ถ่ายทอดสดออกไป อีกขั้นตอนหนึ่งครับ เราต้องกดปุ่มถ่ายทอดสด แค่นี้นะครับ ก็จะสามารถ live สดได้แล้วครับ ผมกดแล้วนะครับ คุณภาพก็ขึ้นอยู่กับของเราเลยว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมกดนะครับ แนะนำอีกนิดนึงนะครับ แนะนำอีกนิดนึงก่อนไปนะ ก็ตัวนี้นะครับ อย่าลืมกด Start Record ด้วยนะครับ มันจะบันทึกนะครับไฟล์วิดีโอของเราไว้ด้วย เผื่อเราจะไปตัดต่อหรือเอาไปเผยแพร่อีก ช่องทางอื่น ก็ลองดูครับสำหรับวันนี้นะครับไม่ยากเกินไปนะครับ ก็ลองกันดูได้นะครับ ได้ยังไงไม่ได้ยังไงก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ห้ามด่านะครับ พูดไม่ชัดปกติแล้วนะครับของผม โอเค วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ